ความสูญเสีย
อืม
ของครอบครัวน้องปูนิ่ม
ครับ
หรือว่าน้องนุ่มนิ่มเนี่ยนะคะที่ถูกร้อยตำรวจเอกทรงกรดสามีเนี่ยหรือว่าผู้กองบอยเขาบอกว่าพลาดคือทำปืนลั่นยิงใส่เมียเนี่ยเสียชีวิตเลยเมื่อวานนี้ฌาปนกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องนุ่มนิ่มครอบครัวร่ำไห้โดยคุณแม่ทองใสบอกว่าขอให้ลูกสาวไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชมที่วัดบ้านดงเค็งนะคะยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นางสาวพิมชยาพรภูแย้มใสหรือว่าน้องนุ่มนิ่มเนี่ยมีการฌาปนกิจน้องเขานะคะหลังจากที่ผู้กองบอยหรือร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งรองสารวัตรสืบสวนสน.วังทองหลางใช้ปืนยิงจนเสียชีวิตเมื่อวานนี้ครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องรวมทั้งเพื่อนๆก็ร่วมกันประกอบพิธีร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะนางทองใสค่ะคุณแม่รวมทั้งพี่ชายน้าชายนะคะนายสมัยภูคงน้ำร้องไห้ตลอดเวลาบอกว่าวันนี้มาส่งลูกสาวครั้งสุดท้ายยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียในครั้งนี้มันปัจจุบันทันด่วนเหลือเกินส่วนกรณีของผู้กองบอยเมื่อวานเนี่ยเราได้นำเสนอไปว่าเขาเข้ามากราบขอขมาแล้วอยู่ดีๆสติแตกวิ่งออกไปกลางลานแล้วก็เป็นลมสลบเหมือดไปเลยตรงนี้เองเนี่ยเห็นว่าไม่ได้มาร่วมงานนะคุณผู้ชมผู้กองบอยนะ
อืม ครับ
ทางคุณแม่ก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาแต่ยังไงแล้วเนี่ยฉันก็อโหสิกรรมให้ไม่อยากให้น้องนุ่มนิ่มเนี่ย คือติดใจอะไรนะคะอยากให้น้องเขาไปสู่สุคติไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
อืม
ปลดหรือว่าปล่อยระวังการแพร่ระบาดของ
อีหลาเอ้ยนุ่มนิ่มไปสู่สุคตินะลูกเด้อ
เชื้อโควิด -19 อยู่
ไปสู่ภพภูมิที่ดี
แต่ในเรื่องของมาตรการการป้องกันเบื้องต้นนั้นนะครับก็คือการบริหารสักนิดนะครับสู้ชีวิตของพวกเราออกไป
ไปอยู่ภพภูมิที่ดีบ่ต้องมาอยู่น้ำมันดอกปกติ มันบ่ฮัก มันบ่ฮัก
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องดำเนินการอยู่ตามปกตินะครับ
เจ้าของมันบ่ฮัก มันบ่ฮักนิ่มอีหล่าไปอยู่ภพภูมิที่ดี
ก็ขอให้พวกเราพี่น้องชาวดงเค็ง
อย่าจองเว้นจองกรรมให้มันเป็น ตายทั้งเป็นรถ
โอ้คนเป็นแม่นะคุณผู้ชมก็เป็นธรรมดาที่ยังโกรธแค้นอยู่นะคะหลังจากเสร็จงานศพแล้วเนี่ยเห็นว่าจะปรึกษากันอีกทีหนึ่งจะตั้งทนายยื่นเรื่องอุทธรณ์คัดค้านการประกันตัวเพราะว่าผู้กองบอยเองใช้หลักทรัพย์ 500,000 บาทประกันตัวออกมาได้นะคะซึ่งเรื่องนี้เองทางลุงของน้องนุ่มนิ่มคุณประภัยภูผาทองบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลานเนี่ยถูกพรากชีวิตไปผู้กองบอยสมควรได้รับโทษตามกฎหมายให้ถึงที่สุดแม้ว่าเมื่อวานเขาจะมาขอขมาศพแล้วก็เถอะขอขมาพี่ชายขอขมาคุณแม่ถึงขั้นกราบเท้าแบบนี้แต่ก็บอกว่าจะมาร่วมฌาปนกิจส่งวิญญาณของน้องนุ่มนิ่มขึ้นสวรรค์แต่สุดท้ายก็ไร้เงาผู้กองบอยหรือตัวแทนหรือญาติก็ยังไม่มาคาดว่าคงไปกรุงเทพนะคะก็คงต้องขอพึ่งขบวนการทางยุติธรรมเพื่อให้ได้รับโทษอย่างถึงที่สุดอันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ
ครับ
ของงานศพของน้องนุ่มนิ่มฌาปนกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนผู้กองบอยตอนนี้ก็ทางตำรวจเขาให้ออกจากราชการไว้ก่อนจนกว่าคดีมันจะเสร็จสิ้นนะครับ
ใช่ค่ะ